กราบสบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิร์ดสุขุสุขคนนะคะ แล้วก็กราบสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆคนเลยเด้อ ฝั่งไทยและฝั่งลาวและต่างประเทศนำนะคะ พี่ๆก็อย่าลืมนะ เป็นกำลังใจเหมือนเดิมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของน้องการ์ตูนด้วยนะคะ ยินดีมากๆเลย พี่ๆอ่ะ น้ำท่วมภาคใต้เนาะของประเทศไทยคือสิบอกว่าน้องแบบบ่คิดบ่ฝันว่าสิมีแบบคนไทย เขาไปซอยด้วยตนเองบ่แม่นว่าสิเป็นแบบ อ่าอย่างเช่นเนาะดาราหรือว่าแบบ คนดังก็ได้ไปซอยเหลือ ที่แบบบ่บ่ว่าสิเหตุการณ์หยังคนไทยเขาก็เข้าไปซอยรวดเร็วทันใจอีหลี อันนี้แค่แบบได้ยินข่าวว่าน้ำท่วม เขาก็ร่วมมือร่วมแรงร่วมแบบน้ำใจเขาไปซอยเหลือคนไทยนำกันเอง อันนี้ขอชื่นชมเพิ่นหลายเนาะก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยแหละ อันนี้ก็ล่าสุด อ่ะ พี่ก้องห้วยไร่นะก็ได้ลงไปประมาณเก้าชั่วโมงเนาะเพิ่นว่า ที่ผมมีแล้วหนึ่งแสน คนละเล็กละน้อย น้ำท่วมหนักนะ สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ โอ้ ทุกคน ก็แกก็ทิ้งเลขบัญชีไว้เนาะก็ใครอยากไปซอยเหลือก็ไปซอยเหลือได้เด้ออ่าเลขบัญชีแบบในรูปภาพเลยเด้อก็แคปของเพิ่นมาเนาะคือแบบ โอ้หนักเติบอยู่เด้เบิ่งในรูปก็ท่วมจนแบบฮอดเรือนเนาะฮอดครึ่งเรือนแล้วก็บ่แม่นว่าสิมีแต่เคสเคสนี้ คือแบบมันมีได้หลายเคสที่ผ่านมาที่คนไทยซอยกันเอง ทั้งอ่าแน่นอนเนาะพี่ก้องห้วยไร่นี่ก็คือแบบสุดยอดมากๆ เป็นฮีโร่อีหลีเนาะแบบซอยมาตั้งแต่น้ำท่วมเชียงรายเชียงใหม่แหละก็คือแบบก็เป็นคนที่แบบร่วมใจร่วมแบบเอาทีละเล็กทีละน้อยนำประชาชนแล้วก็ไปซอยแหมก็เก็บเงินเนาะคือแบบโฮมโฮมเงินนั่นแหละแล้วก็ไปซอยเหลือประชาชนนำกัน นี่แหละคำว่าน้ำใจของคนไทย และก็ของทุกๆคนเลยที่แบบร่วมใจ พากันช่วยเหลือกันเนาะ สุดยอดอีหลี นับถือเขาเจ้าอีหลีเนาะ แล้วก็ไม่ได้แบบมีแต่พี่ก้องห้วยไร่นะคะ พี่ดิวก็ไป เพราะพี่ดิวก็แบบจะซอยเนาะ และก็ เอ่อ มีได้หลายคนแหละทุกคน จะบอกว่าเยอะมากๆ พี่กันจอมพลังก็ ไปถึงแล้ว ไปถึงหาดใหญ่แล้วก็คือแบบ สุดยอดมาก คือไม่ได้มีแค่แบบ เขาซอยหน่อยนะ คือแบบมีหลายที่เขาซอยเนาะ และก็ล่าสุดเนาะ น้องสิมาอ่านที่ โพสต์โพสต์หนึ่งได้โพสต์ว่าเนาะ น้ำเกี่ยวกับน้ำท่วม ทุกคนน้องดูในรูปแล้วน้ำท่วมหนักอยู่เด้ โอ้ยแบบมิดหลังคาเลยแหละ เฮาก็บ่ฮู้เนาะ เฮาก็บ่ได้อยู่ภาคใต้เนี่ย แต่ว่าเขาแบบรายงานมาแบบ ท่วมหนัก อะ เขาก็ว่า เอ่อ ทุกภาคส่วนต้องช่วยเหลือกันน้ำท่วมภาคใต้ ส่งกำลังใจให้และ พร้อมบริจาคเนาะ เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือพี่น้องภาคใต้ ล่าสุด ท่วมหนัก โอ้โห ทุกคน ท่วมหนักแหละเนาะ ภาคใต้น้ำท่วม ขั้นวิกฤต เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ใหญ่สุดในรอบ สามหก ปี อ่า สู้ๆนะคะ สู้ๆและเป็นกำลังใจ ให้พี่น้องภาคใต้ทุกท่านนะครับ หดหู่มาก คือจะบอกว่า ในรูปก็คือแบบ ทุกคนตามภาพเลยที่น้องให้ดูนะ ดูตามนี้เลยก็คือ ฮอดหลังคาแหละ อันนี้คือแบบ ท่วมหนักอยู่เด้ ทำแบบไปหากินอะไรก็ลำบาก ไปซื้อกับข้าวอะไรก็ลำบาก โอ้จะท่วมขนาดนี้เนาะ อยู่บ้านก็คือแบบลอย ลอยคอกันเลยแหละจ้า แต่ว่าประเทศไทย ยังไงก็มีคนไทยซอยกัน คือคนไทยนี่บ่ว่าสิเกิดเหตุการณ์อิหยังก็ช่าง ไปแหละ อะ ไปซอยเหลือแหละ ไปฮอดที่จังหวัดที่น้ำท่วมแหละ คือแบบรวดเร็วทันใจ ยิ่งแบบคน ดังๆเป็นดาราหรือว่าแบบคนแบบ นักร้องจั่งซี้นะ ก็พากัน อ่า ร่วมแบบกำลังใจเล็กๆน้อยๆเนาะ ผู้ใดก็แบบโอนไปส่ำนี้ห้าบาทก็ แค่คำว่าช่วยเหลือน่ะ ห้าบาทสิบบาทก็ถือว่า ประเสริฐเลิศล้ำแหละอีหลีเนาะ คือเขาบ่ได้วัดกันแบบจะสิช่วยหลายหรือว่าช่วยน้อย เขาบ่ได้วัดกันส่ำนี้หรอก เขาวัดกันด้วยแบบมีน้ำใจ อ่า คนไทยเขาวัดกันเรื่องแบบมีน้ำใจเนาะ ตอนนั้นเนาะที่แบบ น้ำท่วมเนาะ พี่ก้องห้วยไร่เนาะก็ ໄດ້ແບບ ກໍບອກເນາະວ່າຖ້າໃຜ ອ່າ ຢາກບໍລິຈາກກະເລກບັນຊີຕາມນີ້ເດີ້ເນາະ. ກໍມີຄົນໜຶ່ງແຫຼະວ່າ <laughs> ຂ້ອຍມີຫ້າບາດບໍ່ ຫຼືສິບບາດເນາະ ອັນນີ້ກໍວ່າຕອນນີ້ກໍຫາ ຫາຟືນ ເອີ ດັງ ດັງໄຟໜຶ້ງເຂົ້າຢູ່ ກະຟືນ ເພິ່ນວ່າຟືນກໍປຽກເນາະ ກະຂ້ອຍມີຫ້າບາດເນາະ ກະຊິໂອນໃຫ້ຊ່ອຍເຫຼືອ. <laughs> พี่ก้องก็เลยแบบโอนกลับไปหา ห้าพันนี่แหละ ใช่ไหมเธอ ใช่เนาะ ก็คือแบบ <laughs> นี่แหละความมีน้ำใจของคนไทย คือแบบประทับใจเลย ที่น้องเห็นล่าสุดเนาะ น้ำกะเริ่มหลายขึ้นแหละ ที่เขาว่าท่วมหนัก อ่ะ ภาคใต้ก็ไกลอยู่นะทุกคน คือน้องไม่เคยไปเลย แต่ก็ไกลอยู่ นั่งรถประมาณสี่ชั่วโมงหรือว่าห้าชั่วโมงได้ ก็ไกลพอสมควรแหละเนาะ อ่ะ ทุกคนคิดเห็นว่าจั่งใดแหน่กะคอมเมนต์กันได้เด้อ ก็สิบอกว่า มาอยู่ไทยจั่งใดก็บ่ผิดหวัง เห็นคนไทยใจดี แล้วก็มีน้ำใจช่วยเหลือ บ่แม่นว่าสิ เอ่อ ช่วยเหลือต่างชาติหรือว่าช่วยเหลือคนลาว แล้วก็คนต่างด้าวเนาะ เขาช่วยแบบทุกคนที่แบบลำบากทุกข์ยาก เขาก็ช่วยเต็มที่ น้องเบิ่งคลิปหลายๆคลิปอะ คนไทยเขาบ่ได้แบบช่วยแต่คนไทยเดะ แบบเขาไปช่วย เอ่อ บาง บางพื้นที่ บางแบบคนดังๆเนาะ เขาก็แบบไปช่วยเหลือต่างจังหวัดหรือว่าแบบประเทศอื่นก็มี เคยเห็นอยู่ ก็นี่แหละน้ำใจเขาเจ้าไปเที่ยว แล้วก็เขาก็แบบให้เงินให้ทิปจั่งซี้นะ ก็คือนิสัยคนไทยเลย ถ้าเป็นจั่งซี้เนาะ อ่ะ เป็นจั่งใดแหน่ก็คอมเมนต์กันได้เด้อทุกคน อย่าลืมนะคะ เป็นกำลังใจเหมือนเดิม ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ น้องก็ขอตัวลานะคะ พบกันใหม่ อี พี หน้าหรือคลิปหน้า สวัสดีจ้า